สวัสดีจ้า เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านนะคะ สวัสดี เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่จ้านี่จ้า มาค่ะ ยายติ๋วจะมาก้อยไข่มดแดง ซื้อกินนะค่ะเด้อจากก้อนสิไปก้อยกะอย่าลืมกด love กดรักกดไลค์กด subscribe ยายติ๋วด้วยนะคะ นี่คือไข่มดแดงยายติ๋วลวกสุกแล้วนะคะ เครื่องปรุงก็จะมีอันนี้หอต้นหอมผักชี สะระแหน่ค่ะ แล้วก็มีหอมหอมแขกนะคะแล้วก็ ตะไคร้แล้วก็พริกสดหั่นนะคะแล้วก็มะนาวค่ะ แล้วก็มีผงนัว อ่า ข้าวคั่ว <laughs> แล้วก็ขาดไม่ได้เลยนะคะ ปลาร้านัวยายติ๋วค่ะ ปลาร้านัวปลาร้าแซ่บเฮ็ดหยังก็แซ่บจะใส่ลาบใส่ต้มใส่ก้อยใส่ตำบักหุ่งแซ่บเบิดแกงหน่อไม้หน่อมีแกงเห็ดได้เบิดค่ะขวดละห้าสิบบาทสนใจสั่งได้นะคะ แล้วก็มีพริกป่นยายติ๋วคั่วเองนะคะ แล้วก็มีน้ำปลาค่ะ จ้ะมาได้อค่ะเด้อยายติ๋วจะลงมือก่อนนะคะ จ้ะ เยบักนาวนี่ยายติ๋วจะใส่ที่หลังนะคะเพราะว่าอันนี้มันจะออกมีรสเปรี้ยวแล้วเพื่อมีโตแม่แต่ว่าโตแม่บ่ค่อยมีปานใดดอกจ้ะ ยายติ๋วจะเอาไว้นี่ก่อนจ้ะ อันดับแรกยายติ๋วก็จะใส่ ตะไคร้ อืม ใส่ลงไปเลยนะคะ หอมนี่อย่าเพิ่งใส่ค่ะอืม หอมข้าวคั่วนี่อย่าเพิ่งใส่ พริกป่นลงไปนิดนึงอืม เพราะว่าเราใส่พริกสดนำเนาะค่ะเนาะ ข้าวคั่วยายติ๋วก็คั่วเองเด้อค่ะเด้อหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ ใส่ลงไปเลยก้อยไข่มดแดงเด้อค่ะเด้อจ้ะ ผงวิเศษว่าซั่นเอิ้นผงมหัศจรรย์ว่าซั่นน้องอูว่าเนาะค่ะเนาะใส่ผงมหัศจรรย์ ค่ะนิดนึงครึ่งช้อนชานะคะ จ้ะ แล้วก็นี่ขาดไม่ได้ปลาร้านัวแม่ติ๋วนะจ๊ะ Channel นะคะ เปิดประเดิมเลย จ้ะ อืบ ใส่ไปก่อนนะคะหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะอืม ใส่รวมไปเลย แล้วก็น้ำปลา จ้ะ น้ำปลาก็หนึ่งช้อนโต๊ะเล็กๆนะคะไม่ไม่ล้นเหมือนปลาร้านะคะ ยายติ๋วก็จะข้นนะคะเด้อมาค่ะมาโอ้ยหอมค่ะพี่น้อง หอมหอม มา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  ข้นไฟนี่คือหอมนี่เขาที่หลังค่ะ ที่ยายติ๋วก้อยอยู่นี่คือไข่มดแดงนะคะไข่มดแดงสองขีดครึ่งนะคะโลนึงยายติ๋วจะทำใส่ถุงไว้ ได้สี่ถุงค่ะ เดี๋ยวยายก็จะให้ จะให้ลูกชายอันนี้ยายยายยายเฮ็ดก้อยใส่ให้ลูกชายซิมเนาะค่ะเนาะ จ้ะ ท่านบ่สมกับยายติ๋วก็จะเพิ่มจ้ะยายติ๋วจะไปด้านหน้านะคะ เปรี้ยวไหมพอไหม
เพิ่มอีกนิดนึง
มะนาวเนาะ
มะนาวนิดนึง
เออ ลูกชายบอกเพิ่มมะนาวอีกนิดนึงค่ะ บักนาวนี่ของแม่หวานนะคะมะมะนาวนี่มาจากนครปฐมนะคะ นี่ มะนาวแม่หวาน นี่เห็นไหมคะเปลือกบางๆค่ะบักมะนาวแม่หวาน อืม นี่ค่ะ อุ้ย อึ๊บ แล้วก็จะชิมอีกทีหนึ่งก่อนนะคะให้มันได้รสนะคะอืม เฮ็ดกินบ้านๆเฮาเด้อค่ะ โต๊ะก็หม้องโต๊ะเฮ็ดงานนี่แหละ ยายติ๋วหักอยากอ้างค่ะยายติ๋วมักอ้าง เอ้ย
น้อยจังหน่อย
ใส่หน่อยกันน้อย น้ำปลา ถ้าปลาร้าก็บอกนะ อย่าเติมน้ำปลาอีก ช้อนหนึ่งนะคะเป็นปลาร้าหนึ่งช้อน อืม ยายติ๋วก็จะค้นหอมเอาเอาหอมนี่ลงพร้อมกันเลยนะคะเด้อบัดทีนี้ คือลูกลูกบอกว่าแซ่บแล้วเพิ่มนัวอีกนิดเดียวคือได้กัน นี่คนใส่กันเลยเด้อโคเลโคเลเลยเด้อค่ะเด้อ โคเลเลยนะคะ นี่นะคะ บ่มีบ่บ่แม่นยามไข่มดแดงแต่ก็ได้กินเด้อค่ะ <laughs> นี่นะคะ โคเลโคเล จ้ะ หอมขนาดเลยจ้ะพี่น้องจ้า คือยายติ๋วทำสุกนะคะอ่าอีกทีนึง ตอนนี้คือมีหอมไงจะได้รสชาติ อ่าแซ่บแล้วเด้อค่ะเด้ออ่า น่ากินบ่คะ นี่ค่ะ ก้อยไข่มดแดง แซ่บๆยายติ๋วก็จะขอจบคลิปก้อยไข่มดแดงเนาะค่ะเนาะขอบคุณทุกเลิฟทุกรักทุกไลค์ทุกกำลังใจจ้าที่เขามาให้กำลังใจยายติ๋วเนาะค่ะเนาะเลิฟเลิฟทุกคนนะคะบ๊ายบายจ้า